وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความสลามัตความเราะห์มัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประสบแด่พี่น้องมุสลิมีนพี่น้องมุสลิมาที่รักทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราอยู่ที่อาคารมูลนิธิสนาบินเพื่อการศึกษาและพัฒนาสังคมจังหวัดสตูลนะครับซึ่งวันนี้นะครับนั่งอยู่ทางซ้ายของผมและก็ทางขวาของผมนะครับก็ เป็นนะครับผู้ใหญ่นะครับจากทีวีอันนาสนะครับและก็จากร้านมิลเลเวอร์นะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมนะครับน้องคนหนึ่งนะครับที่ อาศัยอยู่จังหวัดตรังนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นนักเรียนโรงเรียนศาสนาที่จังหวัดสตูลนะครับชื่อว่าน้องแพรมุกนะครับสลามอะลัยกุมครับ
อิสลามค่ะ
ครับน้องแพรมุกนะครับก็เป็นน้องคนหนึ่งที่ เราไม่ได้รู้จักส่วนตัวมาก่อนครับแล้วก็วันหนึ่งนะครับทางมูลนิธิจังหวัดตรังเนี่ยเขาไปเจอน้องคนนี้ที่ดูแล้ว แววตาของเขาเนี่ยมันมีความหวังและก็มีความฝันอยู่ในแววตาของเขานะครับแต่พอเราไปเยี่ยมบ้านเนี่ยปรากฏว่านะครับ บ้านค่อนข้างที่จะขาดความพร้อมนะครับแล้วก็เหมือนว่าเป็นที่พักชั่วคราวด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ที่เหมือนว่าเพิงทะเลนะครับอยู่ใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็มากั้นกรอบเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งมีความยากลำบากพอสมควรนะครับแต่ว่าประเด็นความยากลำบากไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่นะฮะแต่ประเด็นที่เราสนใจมากๆก็คือว่าน้องคนนี้นะฮะก็คือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.6 เนี่ยทำงานเพื่อที่จะมีเงินไปโรงเรียนนะครับช่วยเหลือพ่อแม่นะครับไปช่วยทำอะไรบ้างนะครับตอนเด็กๆนะฮะ
ช่วยปอกปูแล้วก็สาวอวนแล้วก็ช่วยแบบว่าเวลามีงานอะไรก็จะไปช่วยล้างจานแบบว่าทำเอาเงินไปให้น้องให้มาอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับก็คือตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เนี่ยเขาทำงานตลอดแล้วก็เล็กน้อยเนี่ยคือเก็บไว้เรียนด้วยแล้วก็ให้น้องให้มะส่วนที่เหลือนะครับทุกครั้งเวลาทำงานเนี่ยเขาจะคิดถึงมะกับน้องเขาเสมอทั้งที่เขาเองก็เป็นเด็กเล็กคนหนึ่งที่หนึ่งอาจจะไม่ต้องทำงานโดยซ้ำไปหรือถ้าทำงานน่าจะใช้จ่ายส่วนตัวนะแต่เขาจะคิดถึงน้องทุกครั้งเลยนะฮะโดยเฉพาะวันแรกที่มาถึงโรงเรียนนะครับ เสร็จแล้วที่ผมตกใจมากก็คือว่า พอมาถึงปั๊บเนี่ยคุณครูซื้อน้ำปั่นไหมฮะ
น้ำปั่น
เป็นน้ำอะไรในวันนั้นฮะ
น้ำโกโก้ค่ะ
น้ำโกโก้ปั่นใช่ไหม
ค่ะ
เขาซื้อให้กี่แก้วฮะ
แก้วหนึ่งค่ะ
แก้วเดียวเขาซื้อให้แพรมุกหรือว่าน้องฮูดานะครับเสร็จแล้วน้องพาไปไหนครับ
พาไป พาไปให้น้องพาไปแบบว่าให้น้องดูแล้วก็ถามว่ากินไหมอะไรแบบนั้นแล้วก็กินเองค่ะ
วันนั้นน้องมาที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็คือแทนที่จะ น้ำเนี่ยนะครับได้กินเองนะฮะแล้วก็กลับไปว่าเสียสละให้น้องนะครับคือคิดถึงน้องมากๆนะครับแล้วก็พอรู้ว่าเรามาถึงอยู่หอพักแล้วว่าน้องกลับไปมะกลับไปวันนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับวันนั้น
เสียใจมากเลยค่ะ
เสียใจมากใช่ไหมเพราะว่าไม่เคยจากครอบครัวใช่ไหมฮะแล้วพอมาอยู่ที่นี่การเป็นอยู่ยังไงบ้างครับดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นมากค่ะดีกว่าที่บ้านเยอะเลยค่ะ
ใช่เขาว่าเขาเสียใจที่ว่าเขามาอยู่ที่สบายแต่น้องเขาอยู่ที่ลำบากอยู่ทางที่หอพักเราก็เป็นหอพักธรรมดาฮะแต่เขารู้ว่าเขาไม่เคยอยู่ที่ที่สะดวกแบบนี้มาก่อนซึ่งต่างจากเด็กทั่วไปที่จะบ่นว่าหอพักไม่ค่อยสะดวกขัดนั่นนู่นนี่แต่น้องเขาแค่เขาขอบคุณอัลลอฮ์ที่เขาไม่ได้อยู่มาได้อยู่ในหอพักที่สบายกว่าบ้านเขาเยอะมากเลยนะครับและตอนนี้ยังไงบ้างครับได้พอเรามาอยู่ที่นี่ผ่านไปแล้วนี่ขึ้นปีที่3หรือ
อืม
สามแล้วค่ะสาม
2 เข้าปีที่3เลยนะเพราะว่า1 1 2เนี่ยอยู่ช่วงโควิดนะครับ และตอนนี้ยังไงบ้างครับเพราะว่าพื้นฐานเดิมเนี่ยไม่รู้ศาสนาไม่เรียนศาสนามาเลยฮะก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่ที่นี่อาลิฟบาตาซานะครับ ผ่านว่ากลายเป็นว่าผ่านไป3ปีตอนนี้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับวิชาสามัญก่อน
วิชาสามัญ3.8 3.83ค่ะ
วิชาสามัญ 3.83 นะครับแล้วก็วิชาศาสนานะครับ
สาม3.46ค่ะ
ศาสนา 3.46 อัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่าเรียนระดับเกรดดีเยี่ยมนะครับทั้งศาสนาและก็สามัญซึ่งเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆคนทั่วไปเลยนะที่อัลลอฮ์ให้มีพ่อมีแม่มีบ้านมีที่อาศัยมีฐานะการเงินที่ดีมีทุกอย่างที่เพียบพร้อมมีตัวเลือกในชีวิตนะครับกับน้องอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ต่อหน้าเรานะครับแล้วก็ขาดความพร้อมทุกอย่างแต่เขาทำ
ดีเยี่ยม
ด้วยความมุ่งมั่นจริงๆตั้งใจทำเพื่อตนเองทำเพื่อคุณแม่ที่บ้านทำเพื่อน้องที่เล็กๆอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีนะครับสำหรับน้องๆที่ติดตามรายการอยู่นะครับว่าเราอาจจะมีความพร้อมไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าอัลเลาะห์ให้มาทุกอย่างมีมือมีเท้ามีมันสมองมีทุกอย่างเนี่ยนะฮะเราก็ต่อสู้ไปกับมันและอัลเลาะห์ก็จะให้สิ่งดีๆนะครับกับเราเองเหมือนกับน้องแพรมุกหรือว่าน้องฮูดานะครับที่ สามารถ ทำให้ทุกคนเห็นได้ว่าคนที่ขาดความพร้อมในทุกด้านกลับกลายเป็นว่าเป็นคนที่เรียนเก่งที่สุดในห้องและก็อนาคตอินชาอัลลอฮ์นะครับคงจะมีโอกาสที่ดีในการเรียนต่อและก็ได้รับทุนการศึกษาต่อไปนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาจากในส่วนของทีวีอันนาสและก็ร้านมิสเวอร์นะครับก็เป็นผู้ใหญ่ที่มาเยี่ยมวันนี้นะครับ <laughs> แล้วก็อยากจะพูดก่อนที่จะมอบทุนการศึกษานะครับอยากจะให้พูดให้กำลังใจกับน้องๆครับเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ก่อนก็ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แบบ ให้เราได้มาเห็น บรรยากาศครอบครัวที่เขายังลำบากกว่าเรา แล้วก็ ถ้าไม่ได้ออกมาอีเวนต์แบบนี้ เราคงไม่ได้รู้ว่ายังมีคนลำบากกว่าเราเยอะ
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์เราก็ ขอกำลังใจให้ มีความอดทน แล้วก็ อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ ด้วยความอดทนอินชาอัลลอฮ์วันหนึ่ง เดี๋ยวเราให้เราอยู่สบายแล้วก็ ยืนหยัดนะ แล้วก็ขอให้ผู้คนที่เป็นมือบนทั้งหลาย
ครับ
ได้เหลียวแลดูแล คนที่เขาเป็นมือล่าง
ครับ
แล้วก็เขาไม่มีโอกาส อย่างลูกหลานของเรา ก็ขอฝากไว้ ครับ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับคุณมุสตาฟาครับฝากทิ้งท้ายให้กำลังใจน้องนิดนึงครับแต่นะที่เป็นรุ่นไล่ๆกัน <laughs> ให้กำลังใจน้องๆ
และ อย่าง เดี๋ยวผมขอมอบทุนให้น้องเดือนละ 2,000 บาท
อ๋อมาชาอัลลอฮ์ครับ
นะ ผมจะโอนให้ทุกเดือน
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
มาจัดการให้
ครับผมอินชาอัลลอฮ์
น้องจะเอาไปช่วยพ่อแม่ช่วยน้อง
อืม
หรือว่าเอาไปใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ไม่เป็นไร
อืมครับผม
ตรงนี้จัดการให้
อินชาอัลลอฮ์ครับ
ก็ประสานงานเลขบัญชีอาจารย์ก็ดูแลครับอาจารย์
ครับครับผม ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับคือผมขนลุกเลยฮะคือทุกคนที่ คือคนที่ลำบากมีเยอะเหมือนกันนะบางครับ
ครับ
แต่ว่าคนที่ลำบากและยืนหยัดเหมือนที่ว่าแล้วก็ตั้งใจเนี่ยมันมีไม่เยอะ งั้นน้องก็เป็นคนหนึ่งที่ยืนหยัดตั้งใจผ่านไป3ปีเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะ
ครับ
คือจากที่เดิมทีที่บ้านไม่เข้าใจศาสนาเลยไม่รู้จักคำว่าฮิญาบไม่รู้จักคำว่าละหมาดไม่รู้จักคำว่าอะไรเลยฮะ เราไปเนี่ยด้านล่างเป็นสุนัขใต้ถุนบ้านทั้งหมดเลยซึ่งเราแต่ตอนนี้อัลฮัมดุลิลละห์น้องเขาคุมฮิญาบละหมาดครบที่บ้านก็เริ่มที่จะฝึกฝนเรื่องของการเรื่องศาสนาเข้ามา
อ๋อเหรอ อืม
คืออัลเลาะห์ให้ลูกคนหนึ่งคนได้เรียนศาสนาเนี่ยกลายเป็นว่าที่บ้านไม่ได้เรียนเนี่ยกลับมีผลที่ดีทำให้คนที่บ้านเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพอน้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ย คือคนที่ช่วย support นะคนที่ช่วยให้เงินเป็นรายเดือนเนี่ยคนที่ช่วยเจอน้องแล้วให้ซะกาตเนี่ย คิดดูแล้วกันว่าผลบุญจะ turn กลับไปผู้ให้ขนาดไหน
อืม
คือขนาดว่าเราผมเป็นแค่สะพานนะแต่ก็รู้สึกว่า สุขใจมากๆเห็นน้องมีพัฒนาการการเรียนที่ดีเข้าใจศาสนาที่บ้านเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ได้สอนที่บ้านเขาเลยนะแต่ว่าเราสอนน้องเขาน้องเขาไปคุยที่บ้านใช่ไหมเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ง่ายนะ
โอ้ไม่ได้ง่าย
ใช้คนละหมาดทั้งบ้านไม่ได้ง่ายนะแต่ก็น้องเขาอยู่3ปีแล้วก็ทุกอย่างตอนเนี้ยมาวันแรกเขาอ่านอันกว่าไม่ออกเลยเขาต้องปรับเขาต้องขยันหลายๆเท่าจนทั้งว่าตอนนี้ขึ้นอยู่แกนนำของชั้นเรียนไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนนะครับผู้ที่สนับสนุนน้องและก็คนที่สนับสนุน น้องๆกำพร้าหรือน้องคนยากจนทั่วไปด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ทุกการบริจาคของท่านทุกการช่วยเหลือของท่านเราตอบแทนอย่างแน่นอนนะครับตอบแทนไปที่ท่านเองตอบแทนไปที่ครอบครัวตอบแทนไปกับลูกหลานนะครับอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้สิ่งที่ดีแน่นอนนะครับวันนี้ก็
ขอต่อนิดได้ไหมครับ
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับ
ก็อินชาอัลลอฮ์ เรามีโครงการเกี่ยวกับ ซ่อมแซมบ้าน
อ๋อซ่อมแซมบ้าน
แล้วก็ บ้านที่เขามีปัญหาเรื่องหลังคามั่ง
อือหือ
ฝาผนังแล้วแต่ที่แบบ เวลาฝนตกทีก็ลำบากกันทีเงี้ย อินชาอัลลอฮ์เรามีโครงการที่จะช่วยซ่อมแซมให้แล้วแต่ละเดือนอาจจะเป็นเดือนหนึ่งหรือสองหลังแล้วเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์อีกทีนึง
อินชาอัลลอฮ์
ครับอินชาอัลลอฮ์
ผมแค่สอบถามนิดนึงวันก่อนเนี่ยบ้านน้องเนี่ยหลังคารั่วเนื่องจากว่าอยู่ใต้ต้นไม้ต้นสนมันจะหักมาตลอดเวลา
ครับ
ตอนเนี้ยวันก่อนผมเนี่ยไปซ่อมหลังคาให้ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าหลังคายังอยู่ปกติไหมฮะหรือปกติแล้วใช่ไหมฮะ
ปกติ ใช่ค่ะ
แต่ห้องน้ำมีไหมฮะที่บ้าน
ไม่มีค่ะ
ทำห้องน้ำไหม
ไม่มีห้องน้ำแต่ตรงนั้นเขาสร้างห้องน้ำได้ไหมฮะที่บ้าน
แบบว่า สามารถสร้างได้ค่ะแบบว่ามันอยู่ที่ดินของชายมันติดดินติดชายทะเล
แต่ว่าเขาอนุญาตให้ไปขุดทำห้องน้ำได้ใช่ไหมฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วน้องเขาไม่มีห้องน้ำที่บ้านนะ
ต้องขอต้องคุยเทศบาลก่อนต้องคุยเทศบาลก่อน
ใช่ว่าอนุญาตให้เป็นทำเป็นห้องน้ำชั่วคราวอะไรได้หรือไม่
ใช่ใช่ และที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ราชเป็นที่
มันเป็นที่ของชายทะเลค่ะมันติดชายทะเล
เราติดชายทะเล
ครับเป็นที่ของไม่ใช่ของเอกชนไม่เป็นของส่วนกลางครับเขาให้อยู่อาศัย
สาธารณะ อยู่อาศัยได้
ก็อยู่ใต้เป็นต้นไม้
ก็น่าจะทำได้มั้งอาจารย์ผมว่า
น่าจะได้
นี่น้องเขาอยู่กับคุณแม่สองคนนะ
อยู่กับคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องๆน้องกี่คนนะฮะ
น้องสามคนค่ะ
น้องสามคน
แล้วน้องสามคนได้เรียนหนังสือยัง
ได้เรียนค่ะ
ตอนน้องอยู่ประถมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นป.6 แล้วยังฮะ
ยังค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพอจบไปค่อยมาอยู่ที่นี่นะอยู่ที่ตรังจังหวัดตรังครับ
เรียนที่ไหน อ๋อตามอยู่
ระหว่างนี้น้องก็พยายามประสานกับคุณแม่และคุณพ่อว่า ตรงนั้นน่ะเราสามารถ ทำห้องน้ำได้ไหมแล้วเดี๋ยวเรามีโครงการไปให้นะ
เดี๋ยวติดต่อปะนะครับว่าตรงนั้นถ้ามีผู้ใหญ่จะไปทำห้องน้ำให้เนี่ยขออนุญาตให้ปลูกสร้างอะไรได้หรือเปล่า
ก็เราก็มี
ผู้ใหญ่ที่มาวันนี้
ทุนการศึกษามอบ
อ๋อมีทุนการศึกษาให้ก่อนเดี๋ยวรับได้เลยฮะ
แล้วการที่น้อง
ต้นหนึ่ง
เดี๋ยวรับได้เลยยาซากิลาด้วยครับ
หันหน้าไหมคะ
แต่น้องนะ
ครับยาซากิลาด้วยครับ
ยาซากัลโลไกรอนค่ะยาซากัลโลไกรอนนะคะที่แบบว่ามามอบทุนให้หนูหนูก็ไม่คิดว่าจะมีคนมอบทุนให้มามอบทุนให้หนูค่ะเพราะว่าแบบว่าหนูก็ไม่ได้ รู้จักใครเลยแบบนี้ค่ะหนูไม่ค่อยเอาเรื่องศาสนาแล้วก็พอได้แบบว่าครูฮารูนพอได้มาอยู่กับครูฮารูนก็คือแบบว่า ชีวิตเปลี่ยนมากเลยค่ะก็ขอยาซากัลโลไกรอนนะคะ ที่มอบทุนให้หนูหนูก็ ไม่มีอะไรจะให้ขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนนะคะ
อินชาอัลลอฮ์ครับ ครับผม
นิดนึงฝังคือเมื่อกี้ที่น้องบอกว่า อันนั้นเป็นซะกาตบางส่วนของผู้ใหญ่ใจดีของอันนาสทีวีที่ร่วมกันมานะฮะก็ของผู้ใหญ่ใจดีของวิลเลเบอร์ด้วยที่มอบตรงนี้แล้วก็ สิ่งที่หนูพูดเมื่อกี้ว่าหนูไม่รู้จักใครเลยอันนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะแต่ว่าอัลลอฮ์รู้จักเรา สิ่งเหล่านี้คืออัลลอฮ์ส่งความช่วยเหลือเนี่ยผ่าน คนรอบข้าง มาให้กับหนู ขอให้หนูเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์แล้วก็ตั้งใจเรียน
ดูอาเยอะ
ครับผมตอนนี้ขึ้นม.3 แล้วเนาะปีหน้าขึ้นม.4 อีก3ปีก็จะเรียนต่อจากที่แล้วอินชาอัลลอฮ์ก็คอยตั้งใจเรียน
ๆอยากเป็นอะไรอยากเป็นแล้วก็ขอดูอาเอา
ค่ะ
นะอินชาอัลลอฮ์
ชอบเรียนวิชาอะไรครับ
วิชาภาษาไทยค่ะแล้วก็คณิต
ชอบเรียนคณิตนะครับครับครับ
โอเค
วันนี้เราขอปิดรายการเพียงแค่นี้นะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ปิด ครับยาซากัลลอฮ์
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.